กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ มา มื้อนี้พาพี่น้องย่างเล่น ออกกำลังกายนะคะ มื้อนี้ไม่รู้จะหาคลิปวิดีโออะไรมาส่งเพื่อนๆ นะคะ เพราะว่ายายกรไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ หิมะตกแล้วก็ความหนาวเย็นนะคะ อะไรก็ไม่มีแล้ว ตอนนี้เห็ดเอ้ยทุกอย่างก็หมดไปแล้วนะคะ ก็มาย่างออกกำลังกายนำหมู่บ้านชมหิมงหิมะไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อย่างก็ค่อยๆ ย่างเด้อ ก็สั่นมื่นมื่นมื่นค่ะพุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย เป็นหายแล้ว หนาวเย็นมากนะคะ นี่ หยิบก่อนจะปล่อยมือนานๆ ก็ไม่ได้นะ มือเป็นน้ำแข็งค่ะ เนี่ย ชิมดูไหม อร่อยปะ น้ำน่ะ มันก็คือน้ำอ่ะ ไป ทางเข้าบ้านเขาเจ้า ทางเข้าบ้านไม่เห็นอะไรเลย ชมวิวไปนำกัน ไปชมกล้องหลังกันนะจ้า พี่น้อง เดินออกกำลังกาย ท่ามกลางหิมะในหมู่บ้านนะคะ เนี่ย เดินรื่นมาก พี่น้องเอ้ย เห็นแสงแดด ยายกรก็รีบออกมา นึกว่าจะได้เดินอย่างมีความสุข แต่มันไม่ใช่อะ มันรื่นนะคะ เดินแบบระมัดระวังมากเลยนะคะ เขาก็โหดร้ายอยู่เนาะ โอ้ย เดินแล้วก็ไม่ได้ละค่ะ กลัวรื่น เนี่ย วันนี้เป็นน้ำแข็งซะจังเลย อุ้ย เสียงรถเกรดน้ำแข็งอยู่ด้านหน้าโน้นค่ะ นะ ไปชมหลังบ้านยายกรนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมหลังบ้านนี่ ตอนนี้หลังบ้านก็เดินไม่ค่อยได้เลย เนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะเพื่อนๆ หิมะขาวโผล่ไปทั้งเมืองค่ะ ไปกันค่ะ ดูมุมนี้ค่ะเพื่อนๆ มุมนี้อย่างสวยเลยค่ะ สวยงามมาก โอ้โห ถ้าเขามาเยอะๆ อย่างนี้เขาสวยอย่าบอกใครเชียว สุดยอดของความสวยงามเลยจ้า ดอกหิมะค่ะ ว้าว พี่น้องดู ประทับใจมุมนี้ค่ะ มุมนี้สวยงามมากเลยค่ะ นี่ อุ้ย <laughs> หล่นลงเสื้อยายกร ว้าว ไปค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ ลูกสาวทำไส้กรอกอีสานนะคะ หน้าตาน่าทาน ทำไส้กรอกอีสานไว้รอคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็ไปเดินออกกำลังกายนะคะ ตามหิมะ ไปชมหิมะนะคะ ข้างนอกเราก็ต้องทำกับข้าวกินเอง วันนี้ไส้กรอกอีสาน เอาทิ้งไว้สัก 2-3 วัน ก็จะสามารถนำมารับประทานได้อร่อยๆ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้จบท้ายด้วยไส้กรอกอีสานสวยๆ นะคะ หน้าตาน่ากินพี่น้อง จากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมากินไส้กรอกอีสานแซ่บๆ ให้เบิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้จากลาเพื่อนๆ ไปแล้วนะ เดินชมหิมะสวยๆ พร้อมกับไส้กรอกอีสานสวยๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ